สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะค่ะมื้อนี้ก็เป็นเสาร์วันเสาร์เด้อค่ะพวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็สิได้พากันมาตัดกิ่ง กิ่งหมากลิ้นจี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องแม่บ้านม่านมาตอนไว้สองงาค่ะก็เลยสิให้เด็กน้อยมาตัดไปซ้ำใส่ถุงให้ค่ะ
สวัสดีครับแต่จริงไหม อืมแค่เดียวไหม
จอย
ไปเลย
เอาเอาข้างเอาข้างเทิงมันนั่นหากหลายว้ายหากขึ้นหลายไว้แถะ
ตัดนี่บ่
แมน อันนี้บ่ล่ะ
อืม
เข่าบ่ล่ะ อันแม่บ้านก็ได้มาอั่นตอนไว้พ่อแม่พี่น้อง โอ้คือเกิดหากยาวไว้แท้ โอ้เป็นแต่ตอนไว้อยู่ค่ะน่ะ โอ้พอดีละแม่สิได้มาตอนอีกสองงาคือดีแท้เนาะ
ไว้จับงาไหม
เอาคือดีแท้นึกว่ามันสิบ่ออกหาก เดี๋ยวไปซ้ำใส่ถุงเด้อค่ะนี่ เพิ่นเป็นหน่วยแล้วค่ะต้นนี่ ไปหนึ่งง่า โอ้เพิ่นขาย สองร้อยพุ่นเด้อนี่เด้อ ต้นใหญ่ๆสิ
อ๋อ มันก็เสียไป
เอาค่อยอั่นแจ้งออกจากนี่ตัว
โอ้ มันบ่มีงานอะไร
ผักขากำลังโปงงามพ่อแม่พี่น้อง
งานหนึ่ง ตัดเด้อไป
โอ้ยมีหมดแดงบ่ล่ะนี่ อ้าวตัดเลย
บ่ขาด
<laughs> ต้นลิ้นจี่
ขาดบ่นะ
แห้งบ่พอบ่ <laughs> ให้ตัวซอยอ้ายซอยติ
งามไง
ง่ามันใหญ่ แม่น แม่สิลองเบิ่งว่าตอนงาใหญ่กับงาน้อยมันสิเป็นจั่งใดว่าซั่น คือเห็นเพิ่นนั่นขายงาใหญ่ๆแพงๆว่าซั่น ตอนลองเบิ่ง เกิดหากอีหลีโอ้ดีอีหลีตอนพ่อแม่พี่น้องเป็นตาซ้ำบ่อีกอยู่ตัน บัดนี้ใส่เบิ่งดูยกขึ้นดู ใหญ่บ่ โอ
มันสิบ่ล่มบ่นี่
้ท่วมหัวคนเลยตัน
มันสิติดอยู่แบบนี้
ติดแล้วเนาะก็สิเอาดินใส่ถุงปุ๋ย ใส่กระสอบตัว
คือว่าลงดินเลย
ไป
ฮะ เอาลงดินรถเลย
เอาผสมดินบัดนี้ ก็ดินล้วนธรรมดาเฮานี่แหละค่ะแล้วกัน เอาฝุ่นขี้ควายมาใส่น้ำค่ะพ่อแม่พี่น้องผสมกันแน่ <laughs> รอฟังข่าวเด้อค่ะ ว่าสิตายหรือสิรอด
ขอบคุณพร้อมอีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวเอาดินมาใส่อีกกัน สีเค็มหรือว่าสีจาง
เข้ม
คลุกเคล้าให้เข้ากัน เข้าไป เขาแล้วก็ตักใส่ถุงบัดนี้ พอบ่สองถุงซ้ำนี่ เดี๋ยวไม่อีกจักถังไปแม่ว่า ทางที่ดี นี่เอาใกล้ๆนี่เอา นี่คนเอาใกล้ๆนี่
เดี๋ยวไปตักไว้
เดี๋ยวพ่อขึ้นฟ้าจะเพิ่งใส่เต็มก็ได้ เอาถุงนั้นมาใส่ก่อน เพราะว่าเอาอันได้เอาต้นลงก่อนเขาเอาเดินเอาดินลงอีก
พอพอ พอ
นี่ขอ เอาลง เอาอีกเถอะ
ทำการเจาะรูค่ะ เกษตรกรน้อยกำลังเจาะรูนะคะ <laughs> เอาดินใส่ถุงแล้วก็เจาะรูค่ะพ่อแม่พี่น้อง
แข็งเลยจ้ะ
เอาพอแล้วปะนั่น
แบบง่ายๆเพี้ย เฮ็ดง่ายๆเฮ็ดง่าย กองดาบกองแล้ว
แทงดู
บ่เห็นดอก เอาแข้ง
ญาติตกเลง
ได้อีก อืม
แล้วแล้วก็สิได้เอาต้นไม้ลงตัวมัน
เรียกว่า
อืม
ตามส่วนเอาดินไปถมใส่อีกไปป่า
ฟ้าไปตักดินมาถมอีกจักขั้ว
เออยกกองอะไร
อย่าคม
ต้นลิ้นจี่ค่ะ วันนี้ได้สองต้น
เอาก่อนนะมาใส่
เอาจากน้อยไปหามาก
อันนี้กาตรงนี้ โอ้หากลายจัง หมด
ออกเร็วอยู่หากยังวะ ตอนเล่นๆออกอีหลีพ่อแม่พี่น้องว่ามันสิบ่ออกหาก เอาเอาลงตื่นปานนั้นติ
อ๋อดินมาถมอีกเลย
ติกะ โอ้อ้ายไปตัก
ตายสิยั่งกับมาลุ้นกัน สวัสดีครับ ตัวลิ้นจี่ได้อพี่น้อง
ข้าว
เอาแตกๆอะ เอาไม้มาเสียบ
จังซี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องอันซ้ำงานตอนงาใหญ่ๆจังซี่ล่ะมันค่อย
จะได้กินเร็ว
ได้กินเร็ว <laughs> จังค่อยดกเร็วไหมคะ <laughs> บ่ปัวทักกะเอาเอา
เอาละ ฝ่าเอาไม้ไผ่ยันมาเสียบเนาะ เอาละผมลาย
มันนี่ก็รอลุ้นตอนต่อไปเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง
แล้วสิแล้วจิตใจให้สิยัง
ว่าสิตายหรือสิยัง เดี๋ยวแม่บ้านสิมาทายให้เบิ่งอีกรอบเด้อค่ะ
เอาเนี้ยมามัดบ่
หลังจาก ซ้ำลงใส่ถุงไว้ สิบห้าวันพ่อแม่พี่น้อง
อ๋อมันมาสู้งานนี่หรอกหมุน
มันสิรอดบ่ เดี๋ยวแม่บ้านสิทายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อค่ะ
ต่ำงานนี่ล่ะ ต้นมันหมุนหัก
จังรอรุ่นใหม่ มื้อนี้พวกเฮาก็ได้เอาลงใส่ถุงเรียบร้อยแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง ใส่กระสอบนี่แหละค่ะแบบง่ายๆเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องถุงดำบ่มีก็ใส่แบบง่ายๆจังซี่ล่ะค่ะ
พอเรียบร้อย
ค่ะพวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนากราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมพวกเฮาค่ะกราบขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ คลิปนี้แม่บ้านก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้ก็นะคะคลิปหน้าจังมาพ้อกันใหม่เด้อค่ะเนาะพวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนร่างกายสุขภาพแข็งแรง ลำลำรวยๆกันทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะ พวกเฮาขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามน้ำจ้ามื้อนี้พวกเฮาก็ได้กล่าวว่าสวัสดีค่ะ